ช่วงชีวิตนี้ไม่มีทางตันกับคุณตันภาสกรนทีที่จะมาชี้ทางออกให้คุณผู้ชมทางบ้านจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง คำถามในวันนี้ทำธุรกิจค้าขายและบริการมีปัญหาพนักงานติดกับวิธีขายแบบเดิมๆจะทำอย่างไรดีครับ
ก็ทำธุรกิจบางครั้งเราชอบติดในกรอบติดกับดักของตัวเอง ยกตัวอย่างสมัยก่อนที่ผมทำชาเขียวส่งออกครั้งแรกๆเนี่ยผมก็ไปประเทศลาวเราเนี่ยดูทีวีไทยเขาก็เอาไงคนไทยรู้จักอะไรเราก็รู้จักแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเลย เราก็ติดใจเรื่องการส่งออกก็ไปส่งประเทศเขมรเขมรเนี่ยเขาพูดภาษาเขมรไม่ใช่ภาษาไทยงั้นทีวีไทยไปที่เขมรนี้คนดูได้นิดเดียวงั้นเขาก็ไม่รู้จักชาเขียวพอดีผมได้ตัวอย่างที่เราเคยเอางานประจำปีของเขาแล้วก็ไปตั้งบูธตอนนั้นก็ไปที่เขมรนี่ก็ได้ใจเลยเคยเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของงานแข่งเรือของเขมรนะครับก็ ใช้เงินเป็นล้านวางหลายๆจุด 20-30 จุดนะครับก่อนงานนี้เราก็แจกก่อนตอนแจกแล้วก็เกิดปัญหาแล้ว ถึงแม้เราจะเขียนภาษากัมพูชาแล้วนะครับก็เราเห็นลูกค้าเดินหนีเขาหยิบไปปุ๊บเขาก็งงๆแล้วบางทีเขาก็คืนให้เพราะเขาไม่รู้จักนอกจากยี่ห้อเราแล้วเขาก็ไม่รู้จักชาเขียวคืออะไรพอเข้าไปขายก็หนักเลยคือเราขายชา2ขวด40 บาทนะครับแถมตุ๊กตา1ตัวก็ขายไม่ค่อยได้เลยที่ขายได้คือมาจากลูกอยากได้ตุ๊กตานั่นน่ะเป็นสิ่งที่ผมมองเห็นแล้วว่าใช่แล้วล่ะก็เลยเรียกประชุมยุทธเดี๋ยวเพิ่งขายเลยถ้าเราขายอย่างนี้ไปรับรองขายไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเราไม่ได้บูธขายชาเขียวนะครับเราบูธขายตุ๊กตา เดินไปหาเด็กเลยไปแย่เลยเด็กเนี่ยตุ๊กตานะครับแล้วก็แถมชาเขียว2ขวดโอ้โหขายดีมากเลยครับวันรุ่งขึ้นเขาก็เริ่มรู้จักสินค้าของเราก็มาซื้อ อีกตัวอย่างที่ผมอยากจะยกคือตอนนั้นลูกสาวผมเรียนอยู่ที่อังกฤษน้องคลิปนี่ที่ทำแซบอีลีนะครับวันนึงเขาก็โทรมาทางไกลนะครับบอกป๊าป๊าหนูมีปัญหาครับคือโรงเรียนเขาอยู่บนดอยนะครับเขามีกิจกรรมที่จะต้องทำแล้วก็ต้องขอสปอนเซอร์เคยส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปขอสปอนเซอร์เขาก็จะลงไปที่ร้านอาหารนะครับขอไม่ได้เลยที่ได้มาก็เล็กน้อยเท่านั้นป๊าป๊าทำยังไงดีครับก็ผมโอนเงินให้เป็นสปอนเซอร์ก็คงจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับแล้วเราทำยังไงให้กับร้านค้าเราเขาบอกว่าเนี่ยถ้าใครเป็นสปอนเซอร์กี่เหรียญกี่อะไรเงี้ยเขาจะมีสติ๊กเกอร์ติดให้ในงานบนเวทีอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนั้นน่ะถ้าเป็นป้าป๊าเขาไม่เอาเพราะว่าติดบนเวทีก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
คุณตันจึงแนะนำให้ลูกสาวเปลี่ยนวิธีตอบแทนค่าสปอนเซอร์โดยการทำ research ข้อมูลผู้บริโภคให้กับร้านอาหารนั้นๆแทนการติดสติ๊กเกอร์โปรโมทบนเวที
สุดท้ายมันก็เคยเงินก้อนเดียวกันนะเท่ากันนะครับเขาก็ทำสำเร็จนะครับ การทำงานให้ประสบความสำเร็จให้ดูที่เป้าหมายวิธีสามารถเปลี่ยนได้นะครับกฎของผมคือไม่มีกฎครับเข้าใจนะครับ